สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก มาอีกแล้วนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอ่อจะได้หากันเจอเนาะบางท่านก็ หายไปเป็นปีโทรมาหาอาจารย์เขาบอกว่าเพิ่งจะเจอแล้วก็ได้เบอร์ใหม่ หาไม่เจอจริงๆหายไปนานหลายปีเนาะ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามกดใส่ subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้นะคะวันนี้นะคะเข้ามา อาจารย์เข้ามานี่ให้หมดเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัว นะคะพี่น้องเอ่อแล้วก็ เลข วี ไอ พี อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเลข วี ไอ พี เนาะ จัดให้แล้วนะคะ อ่าพอเนี่ยทำให้อาจารย์เสียสมาธิ พอเอ่อไลฟ์ปุ๊บลงไลฟ์ปุ๊บโทรศัพท์เข้ามาทันทีเนาะ อ่าพอตอนอ่าก่อนจะไลฟ์ไม่มีใครโทร อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเบอร์ใคร รอก่อนแล้วกันอาจารย์อยากจะให้พี่น้องได้ก่อนเนาะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับ น้ำหอมเนาะ น้ำหอมแล้วก็กาแฟที่พี่น้องติดตามไว้ใจสนับสนุนกันนะคะ น้ำหอมบางตัวยังมาไม่ถึงอาจารย์ก็เลยช้าหน่อยกับพี่น้องบางท่านที่สั่งหลายขวดเนาะสั่งหลายกลิ่นบางกลิ่นมันขาดไปต้องขอโทษด้วยค่ะพี่น้องบางกลิ่นที่พี่น้องอ่าอ่า สั่ง อ่ามันหมดเนาะมันหมดก็เลยรอหน่อยเนาะช้าหน่อยไม่เป็นไรนะคะต้องขออภัยด้วยแต่กาแฟพี่น้องสั่งได้เลยนะกาแฟมีแล้วมาแล้วนะคะ แล้วพี่น้องถามว่าลองก่อนได้ไหม ลองก่อนมันลองได้ค่ะพี่น้องแต่มันจะได้ผลไหมอะกล่องเดียวอย่างเงี้ย กล่องเดียวก็สามสิบซองเอ้ยสิบสิบซองเองเนาะสิบวันยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าสั่งขั้นต่ำอ่ะสามกล่องหรือว่าหกกล่องอย่างเงี้ยมันจะได้ผลกว่าจะได้จะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ พี่น้อง จะลดหน้าท้องอยากจะ ให้มันแบบว่า ลดลงลดน้ำหนักลงให้มันเพรียวลงหกกล่องสิบกล่องอะไรก็ว่าไปพี่น้องถ้าสิบกล่องขึ้นไปนะอันนี้บอกก่อนถ้าถ้าสิบกล่องขึ้นไปเนี่ย ไม่คิดค่าส่งนะอาจารย์ลดให้เนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดเอาไว้เบอร์โทรแล้วก็เบอร์โอนนะโอนก็ไทยพาณิชย์เบอร์เดียวนะคะไม่มีเบอร์อื่นแทรกเลยนะคะไทยพาณิชย์เบอร์เดียวนะ เอ่อแล้วก็อยากจะได้สูตรหรืออยากจะได้สร้อยข้อมืออยากจะได้เป็นกำไลหรือว่าจะเป็นปีเสียหรือว่าวิตามินซี วิตามินซีพี่น้อง มันช่วยผิวด้วยนะ ช่วยให้ขาวด้วยนะ แล้วก็เพิ่มคอลลาเจน วิตามินซีเนี่ย เพิ่มคอลลาเจนนะพี่น้อง ใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ทักกันเข้ามา อยากได้อะไร อยากช่วยอะไร อาจารย์ ก็อยากจะบอกบุญเนาะ ถ้าใครอยากจะช่วย อยากจะอะไรก็ซื้อของแล้วกัน มีผู้ป่วย อายุก็มากกันละแต่ก็ ไม่ถึงขั้นว่าชราภาพผ่าตัดไม่ได้ วันนี้ก็มีรายการผ่าตัดหนึ่งรายการเหมือนกัน หัวใจเนาะ เอ้ยไม่ใช่หัวใจพูดพูดไป สมองพี่น้อง ผ่าสมองนะ เอ่อ สมองตีบ แล้วก็ เอ่อ ตอนแรกอะนึกว่าช่วยไม่ทันเนาะ หมอก็ช่วยทัน แต่ว่าปากเขียวปากซีดหมดหน้าเริ่มเขียวอะแต่ก็ยังกลับมาได้ แล้วก็ดูดูสติสตังก็ยังพอได้ อืม อาจารย์ก็อาจวันนี้ก็อาจจะแบบจิตกังวลเนาะ เข้ามาให้พี่น้อง <laughs> จิตกังวลแล้วมีโทรศัพท์เข้ากลัวเป็นห่วงผู้ป่วยเนาะ อ่ะเราไม่ไม่ใส่ใจแล้วกัน คุยคุยกัน พี่น้อง วี ไอ พี นะ อาจารย์ส่งหวยให้แล้วนะ แล้วก็มั่นใจตัวไหนก็จัดเลย อย่างที่บอกนั่นแหละ ตัวแดงอ่ะ ดอกจันสีแดงก็คือจัดหนักจัดเต็ม สีน้ำเงินก็จัดตามกำลังทรัพย์ แต่ว่าเด่นไม่แน่นอนนะ มันอาจจะเป็นตามกำลังทรัพย์ก็ได้ เพราะเลขมันน้อยพี่น้องก็จัดเท่ากันเลยก็ได้ ไม่เป็นไรนะ ถ้าท่านไม่ไม่กังวลไม่อะไร ก็ลองดูเลขมันไม่เนาะไม่มากเนาะ แล้วเลขวิ่งอ่ะ ตัวเดียวกันเลยเนาะเนาะ พี่น้องก็จัดไปนะคะ ใครอยากอยากจะแบบว่าไม่ต้องมานั่งคิด อยากจะเข้า วี ไอ พี ก็ตามนี้เลยนะคะ งวดนี้มั่นใจ อาจารย์มั่นใจนะงวดนี้ จะไม่พูด คือเขาห้ามพูด พูดมันจะโฆษณาเกินจริงนะ ก็เอาจากใจแล้วกัน ถ้าเชื่อใจก็เข้ามาเป็น วี ไอ พี กัน ถ้าไม่เชื่อก็เล่นข้างนอกก่อน ข้างนอกอาจารย์ก็ไม่ค่อยผิดนะ ไม่ค่อยผิดหวังนะ บอกให้ อืม ก็ยังเข้าอยู่นะ อ่ะ งวดนี้ให้สองกตินะสำหรับข้างนอกนะ ข้างใน อ่า วี ไอ พี อาจารย์คัดเลขไม่กี่ตัว เอาชัวร์ๆเนาะ อยากรวยก็ตามเข้ามา ไม่ไม่เอ่อ ไม่ต้องไปอายใคร ไม่ต้องกลัว เข้ามาแล้วจะเล่นไม่กี่บาทก็ไม่เห็นเป็นไร จะใบหนึ่งก็ได้ลอตเตอรี่ อ่า ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เงินอยู่แล้วห้าหางอ่ะ อ่า ถูกไหม อืม ก็แล้วแต่พี่น้องอยากเข้ามาก็เข้า ไม่อยากก็ไม่เป็นไร จะดูก่อนก็ได้นะ แต่ถ้ามั่นใจอยากฟังอยากฟังเสียงอาจารย์ และอยากรับเป็นสมาชิก วี ไอ พี เข้าบ้านเขียว อยากรวยกับเขา อยากมีอะไรที่เหมือนที่เขาเป็นที่เขามีก็เข้ามาเนาะ อ่ะ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเลขสรุปเลขล่าง สองตัวล่าง แล้วก็ วิ่งบน อ่ะ แคปก่อนดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะแล้วแต่ความชอบแล้วแต่จะพิจารณาเนาะ เพราะว่าทุกคน ความเชื่อของคนทุกคนไม่เหมือนกันนะโชคลาภของทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ อ่าบางทีให้เลขตรงๆไปแล้วก็ยังไปเลือกเล่นที่อื่นก็ยังมี แล้วก็มานอนเจ็บอกเจ็บใจเอามือกายหน้าผากเนาะถ้าเชื่ออาจารย์ก็ดีก็ได้แล้ว หนูไม่มีวาสนาว่างั้นไม่ใช่อ่ะคุณมีวาสนา แต่ความดื้อรั้นมันมากไปหน่อยเท่านั้นเองอันนี้สรุป เลขสองตัวบนนะคะ วิ่ง ล่าง วิ่งสองกับสี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หลักร้อย หลักร้อยพี่น้อง วี ไอ พี ออกมาหน่อยออกมาดูหน่อยอาจารย์ไม่ได้เข้าไปให้นะมันเรื่องมากนะกว่าจะรันเข้าไป ออกมาแป๊บเดียวออกมาดูหน่อยไม่ต้องรอนะเนี่ยตรงนี้ เอาตรงนี้เนาะอืม อาจารย์ก็ให้จนครบนะเลขอะไม่มีเปลี่ยนนะ ยังไงก็ยังงั้นเลย ได้ก็คือได้เลยไม่เปลี่ยน เอ่อผิดคือผิดถูกคือถูกเราไม่เราไม่มาแก้เราไม่มาทำให้พี่น้องเอ่อมาแก้ตัวว่าอุ้ยอันนู้นน่ะให้ตรงนี้เข้าให้ตรงนี้ไม่เข้าไม่ เราอันไหนอันนั้นเลยมั่นใจถึงออกมาให้ไม่มั่นใจก็จะไม่ให้เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอ่อถ้าเชื่อใจก็เล่นเป็นสมาชิกเก่านี่จะรู้เลยนะใครจะมาว่าอาจารย์ก็ยัง รับแทนอาจารย์อยู่ดีก็ขอบพระคุณมากๆเนาะมีหลายท่านนะรอบนี้ที่มั่นใจเข้ามาเป็นสมาชิกก็ขอให้รวยขอให้ปังขอให้ปลดหนี้ได้กันเนาะภายในรอบนี้แหละ เอาปลดหนี้แล้วก็อีกรอบนึงก็ เก็บเข้าเซฟเนาะรอบนี้ขอให้ปลดหนี้นะคะเพราะว่าบางท่านไม่รู้จักอาจารย์ไปเล่นที่อื่น เอ่อเขาก็เล่าให้อาจารย์ฟังหลายเรื่องนะแต่ไม่เล่าตรงนี้แล้วกันเนาะอาจารย์ก็รับฟังเอ่อก็มีหลายท่านที่มาเล่าแบบเนี้ยเอ่อ ตอนยังไม่เป็นสมาชิกอะเลขเข้าหมดเลยว่างั้น แต่พอเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วไม่เคยเข้าเลยไม่รู้กี่งวดต่อกี่งวดจนต้องถอดใจ แล้วก็ทวงถามก็ไม่มีการตอบรับว่างั้นอาจารย์เนี่ยคุยกันได้นะเข้าไปในเพจไม่ว่าจะเพจหรือว่าจะใน YouTube คอมเมนต์ได้คุยได้ว่าได้อันไหนผิดอันไหนถูกพูดได้รับฟังได้เนาะ มีบางทีที่ไปกดถูกใจไว้อาจารย์จะกดถูกใจรับรู้เอาไว้แต่ว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ตอบถ้ามีปัญหาอะไรอยากอะไรอยากทราบอะไรอยากได้อะไรอยากเข้า วี ไอ พี อยากทำบุญอยากซื้ออะไรอยากเช่าอะไร คอมเมนต์เอาไว้ก็ได้ถ้าหากว่า เอ่อให้เลขไว้ไม่ เลขบัญชี เบอร์โทรนะให้ไว้แล้วอาจารย์ก็จะโทรกลับเนาะ มีอะไรก็ติดต่อตรงนี้นะคะอาจารย์ทำมาสิบกว่าปีถ้าไม่ดีจริงไม่ชัวร์จริงไม่แน่จริงอยู่ตรงนี้ไม่ได้ YouTube เนี่ยโดนแฮ็กเอาเอาอ่า ช่องไปหลายอันละ อ่าดีไม่ดีก็คิดดูว่าพี่น้องติดตามเป็นล้านนะโดนอ่ะช่องรดาชี้ทางรวยอ่ะโดนไปอ่ะ ขนาดว่าเราเอ่อได้เป็น อะไรของช่องแล้วคือไม่ต้องพูดอะไรมาก ถึงขนาดนั้นเราก็ยังโดนเนาะแล้วก็มาเริ่มใหม่อาจารย์ก็ยังไม่หนีไปไหนแล้วก็ติดตามเอาลูกเอา วี ไอ พี กลับมาเยอะ ที่เขาหลุดไปอ่ะโดนทิ้งช่องแล้วหากันไม่เจอทุกวันนี้ก็กลับมาทยอยกลับมากันเยอะแยะมากมายเนาะอ่าก็ไม่ทิ้งกัน อ่า เมื่ออาจารย์ยังอยู่ตรงนี้พี่น้องก็ได้เป็นสมาชิก วี ไอ พี อยู่เหมือนเดิมตลอดชีพเหมือนเดิมพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดอ่ะทุนทรัพย์ไม่พออยากเป็นตลอดชีพแต่ว่าเป็นไม่ได้ ก็เข้ามาหกเดือนก็ได้นะคะลองหกเดือนได้แล้วก็ค่อยว่ากันค่อยเริ่มเป็น ตลอดชีพก็ได้เนาะมันมีช้อยเลือกทางเลือกเนาะแล้วก็กาแฟ กาแฟเนี่ย ไม่มีพิษมีภัยนะ ลกเข้ามาเรื่องกาแฟเพราะว่าอะไรมีพี่น้องถามหลายท่าน ส่วนมากพี่น้องของอาจารย์ก็จะมีอายุกันเนาะสวกันหลายท่านแล้วก็มีโรคภัยกันทั้งนั้นน่ะ พอแก่ลงส่วนมากมันก็จะมาเบียดเบียนนะโรคภัยอ่ะบางท่านก็ไม่เคยทานแคลเซียมเลยไม่เคยทานวิตามินซีเลยโปรตีนไม่เคย อ่าคือแล้วก็มีลูกเต้ากันมาบางคนละสองคนสามคนแคลเซียมลูกดึงไปหมด ลุกโอยนั่งโอยประมาณนั้นแล้วน้ำหนักก็ลดไม่ได้เพราะว่าพลังเผาผลาญไม่มี สมควรที่จะต้องทานนะกาแฟเนี่ย มันมีกาแฟนิดเดียวแต่มี ผลไม้ยี่สามสิบเอ็ดชนิด แล้วก็มีผลไม้อีก สองสาม ตัวที่เป็นยาระบายนะ ถ้าหากเราทานอะไรไม่ดีเกินไปไขมันเยอะมันจะตัดออกเดี๋ยวก็เดินเข้าห้องน้ำกัน <laughs> ประมาณนั้นนะ อ่ะอยากลดจริงๆช่วยได้เป็นร้อยโลก็ช่วยได้ น้ำหนักอยากจะได้ห้าโลสิบโลช่วยได้แล้วก็ทานพอปกติแล้วเราก็ทานปกติธรรมดาเป็นกาแฟเราธรรมดานะแล้วก็จะได้ผลมีอะไรก็ทักมาคนที่เขาทานกันอยู่เขาสั่งเพิ่มกันตลอดนะพอใกล้หมดเขาจะสั่งละเขารู้เพราะว่าเขาติดนิสัยการทานแล้วก็จะต้องทานกาแฟเพื่อ ไปป้องกันไปเอา